สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 34 นะครับ วันนี้จะมาสอนดูนะครับ เหรียญพระอาจารย์ทองนะครับ วัดดอนสะท้อนนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ปี 2508 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเขียนว่าวัดดอนสะท้อนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเขียนว่าพระอาจารย์ทองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่าพศ 2508 นะครับ เหรียญองค์ในคลิปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง จุดจ่ายตังของเหรียญนี้นะครับ ให้เราพลิกเหรียญไปด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ บริเวณขอบตัดนะครับ จะมีขอบตัดเป็น2บั้งนะครับ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มืดตรงนี้ได้นะสองบั้งนี้นะครับ จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง เอ็ม หนองเสือ FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ